โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผม Metalbat Chanel นะครับ <coughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ไอบาตอนมันจะเป็นเสี่ยแล้วอะครับทุกคนก็เพชรมีอยู่ 4,000 กว่าเพชรแล้วนะทุกคนนะ ก็เยอะมากนะครับสำหรับผมในตอนนี้นะ ซึ่งคือมันเยอะนะครับทุกคน เอางี้เดี๋ยวผมจะบอกดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยไปได้เพชรมาอย่างนี้ได้ยังไง คือผมฟาร์มไปเรื่อยๆใช่ไหมปั๊บแล้วไอ้ตรงภารกิจ achievement เนี่ยนะครับ คือผมเสร็จสำเร็จอะไร เหมือนจะทุบบล็อกหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวผมดูก่อนผมจำไม่ได้เหมือนกัน คือผมรับแล้วนะครับ แล้วมันได้ VIP นะครับผมก็คือได้ของนะครับ ได้EXP กับบัตร VIP 1วันนะครับ ก็คือก็รับนะครับ พอรับเสร็จปั๊บ <coughs> ตอนแรกก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ได้แค่ VIP มานะครับ 1วัน แล้วผมก็ทำการออกเกมนะครับ แล้วก็เพิ่งเข้าใหม่ปั๊บ และแม่งขึ้นให้ผมเลยเว้ย 2,000 เพชร คืองงเหมือนกันนะ คือว่า เอ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรเงี้ย เออ แล้วก็ตอนเนี้ยผมยังเหลืออีกอันหนึ่งเนี่ย เห็นปะ Gem Farmer Collect 5,000 gems เนี่ยนะครับ ซึ่งผมก็จะยังไม่รับนะอันนี้นะ ผมจะเอาไว้รับพรุ่งนี้นะครับ เผื่อมันจะได้อีกหนึ่งอัน <laughs> เผื่อมันจะได้อีก 2,000 เพชรนะทุกคน โอเค ในระหว่างที่ผมฟาร์มไอเนี่ย ไอ gem soil เนี่ยนะครับ คือมัน drop ของ คือมันมีอีเวนต์อันนี้เข้าด้วย เป็น Clover Lab เนี่ยนะครับ คือมันเข้ามาให้เราเล่นกิจกรรมด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปขายได้ ซึ่ง ผมก็ศึกษาเอานะครับ ศึกษาจากฝรั่งเอาหมดเลยนะ เขาก็บอกผมว่า เฮ้ย ถ้าอยากจะ คือว่าถ้าเกิดอยากจะขายบล็อกพวกเนี้ย เนี่ยที่เราฟาร์มไว้เนี่ย ที่ถ้าเราอยากจะขายอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นขายบล็อกอะไรก็ตามนะครับ ให้เข้าไปที่ world นี้ครับ เดี๋ยวผมออกเมนไปให้ดูเลยนะทุกคนนะ มา นี่ครับ พิมพ์เข้าไป world name คือมันไม่เหมือน Growtopia นะครับผม จะเป็น buy บวก คือไม่ใช่นะครับ ก็ให้พิมพ์ว่า PWE นะครับ นี่ <coughs> ปรับกดจอยครับ เสียงก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับ เสียงเริ่มกลับมาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวรอ นะครับ เห็นไหมเนี่ยมันจะมีตู้ขายของให้อยู่นะครับ นี่ นะครับ ซึ่ง ทุกคนจะสังเกตนะครับ ชื่อของคนอื่นเนี่ยมันจะเป็นสีขาวใช่ป่ะ แต่ของผมเป็นสีเหลือง ที่มันเป็นสีเหลืองอาจจะเป็นเพราะว่าผมมีบัตร VIP อยู่ก็ได้นะทุกคนนะอันนี้ผมก็ไม่รู้ คนอื่นเขาน่าจะยังไม่มีบัตร VIP นะ นี่พอเดินมาใกล้ๆตู้นะครับ มันจะเป็นรูปตาชั่งใช่ไหม แล้วก็กดเข้าไปครับรูปตาชั่ง ป้าบ เฮ้ย ดูครับทุกคน ไอ้บาตอนมันจะรวยใหญ่แล้วอ่ะทุกคน ดูดิ คือแบบ คือถ้าเกิด โอ้โห ดูดิทุกคนแบบ ไอ้บาตอนมันจะรวยใหญ่แล้วอะครับ ทั้งเพชรทั้งเงินทุกคน ดู โอเค กดรับไปเลยละกัน โอเค ตรงนี้เราจะเหลืออยู่100 กว่าบาทนะครับ หักค่าธรรมเนียมค่าอะไรจากตู้ไปนะทุกคน ปั๊บ ตรงนี้ก็จะเหลือ1โอ้โห มันลบเยอะจังอะ เกิน ได้มา 1,014 เหรียญนะทุกคน ตอนนี้ก็ได้117นะครับ ตรงนี้ก็จะได้ แค่10 บาทนะครับ เหมือนเดิม ปั๊บ เรียบร้อย แล้วทีนี้อยากจะขายอะไรก็ สมมติผมจะขายปีกนกอันนี้แล้วกันครับ1 บาทอะ Potion โอเค1 บาท ต่ำไปนะครับ คือขายไม่ได้นะทุกคน เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมลองขายสเปรย์ไหม สเปรย์นี่ก็อันละ20อันละ20 บาทนะครับ ผมมี2อันก็ ใส่ไป40 บาท ทุกคน ปั๊บ เปิ้ง เห็นนะ ตรงนี้มันก็จะขึ้นหน้าตารางตัวนี้ไว้ให้ว่าเราขายอะไรนะครับ อย่างผมจะขาย หินนะครับ ปุ๊บ ดูดิจะมีคนซื้อไหม มันอันละ3 บาท ก็เอาสัก15 บาทนะทุกคน ปึ้ง เห็นนะ มันจะขึ้นให้นะครับ ตัวนี้เป็นที่ขายของนะครับ ใครอยากจะขายอะไรนะครับเลสกอร์ขายได้ปะอุ้ยขายได้ด้วยทุกคน อันละ5 บาท 5 5 25 โอเค ขายไปเลยทุกคน เพราะว่าผมไม่รู้อยู่แล้วเลสกอร์แต่ว่า มันจะขายได้หรือเปล่า แค่นั้นนะทุกคน ซึ่งผมเก็บไว้ก่อนดีกว่า โอเค ผมจะวางของขายไว้แค่นี้ครับ เฮ้ย ดูดิ เหรียญผมมีอยู่ 1,300 อ่ะ เฮ้ย โคตรเยอะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดู ผมมีอยู่ 4,000 เพชร นะ แล้วผมซื้อ ไปอีก250 เหรียญ โป้ง กลายเป็นเท่าไหร่ครับ ผมมีอยู่ 1,500 เหรียญแล้วทุกคน เนี่ย แจ่มปะ แล้ววิธีเราจะไปซื้อวิธีแบบว่าจะไปซื้อของฟาร์มนะทุกคน กดที่ตาชั่งเหมือนเดิมตู้ไหนก็ได้นะครับ ให้กดเลื่อนมาแถวแถวคำว่า buy นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Spike Bomb คือ Spike Bomb เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นของฟาร์มที่แจ่มละนะทุกคนนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีของฟาร์มที่ดีกว่านี้ไหมนะทุกคน ดูดิ อย่างคลิปที่แล้วผมบอกไปว่า50เหรียญทองอ่ะ ผมได้มา400กว่านะทุกคน ซึ่งโคตรคุ้มเลยนะ ผมก็ พยายามเลื่อนหาราคาหลุดอยู่นะทุกคน แบบว่าเลื่อนหาราคาหลุดอ่ะเห็นนะอันนี้50เหรียญได้100กว่าอันนะครับ ผมพยายามเลื่อนหาราคาหลุดอยู่นะครับ ว่าอันไหนมันให้เยอะแล้วเราจ่ายน้อยนะครับ ซึ่งคนขายก็เยอะอยู่นะครับ ก็ใครที่เล่นก็มาไล่ดูได้นะทุกคน ไล่บาร์ตอนมันจะรวยใหญ่แล้วอะทุกคนดูดิ ดูเงินมันดิครับ โอ้โห แบบ เบิร์ดคำซี่ว่าวอะไรอย่างเงี้ยทุกคน รวยเกินอะ คีโมอีกแล้วนะครับ โอเค นอกจาก Spike Ball นะครับ ผมไปดู ผมไปสอบถามแบบไอ้ฝรั่งมา เพื่อนฝรั่งมานะครับ เขาบอกว่ามีอย่างอื่นที่สามารถฟาร์มได้อีกนะครับ Nether ค้นหาไปเลย Nether นะครับ มันเป็น Nether Crystal นะครับ เฮ้ย Nether Base อะเท่าไหร่เนี่ย อุ้ย 2,000 กว่าเหรียญ เฮ้ย ผมจะซื้อดาบ เฮ้ย ไม่เอา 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 เราอย่าไปสนใจไอ้พวกที่แบบของที่มันไม่ได้ทำประโยชน์นะครับ คือ เราจะเอาของที่มีประโยชน์นะทุกคน นะ เราจะไม่ซื้อของที่เลอะเทอะนะครับ ไม่ซื้อของเลอะเทอะ เราจะซื้อของที่มีประโยชน์เนี่ยครับ Nether Crystal นะครับ เขาบอกว่า ฝรั่งเขาบอกผมมาว่ามันฟาร์มได้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองเริ่มจาก เอาสักเท่าไหร่ก่อนดีนะครับ เพราะว่ามันราคามัน ผมก็ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่นะทุกคน สำหรับ Nether Crystal แต่ผมเห็นเมื่อกี้นี้90 10กว่าเหรียญ โอ้โห อันนี้ก็ตกอันละบาทเลยเหรอ แพงไปหรือเปล่าทุกคน แพงไปนะ <coughs> เดี๋ยวผมไล่ดูก่อน อันละบาทเลยเหรอ แพงเกิน เดี๋ยวดูดิ มันมีอะไรแบบถูกๆไหม มีใครขายถูกๆหรือเปล่า โอเคไม่มีละ เดี๋ยวเป็นว่า ผมไปดู ชั้นแรกนะครับ ชั้นแรกเห็นมีถูกๆอยู่ ก็ตกอันละบาท อันนี้80เหรียญนะ ผมจะยังไม่เสี่ยงดีกว่านะครับ ผมเอา17เหรียญก่อนแล้วกันนะครับ ปั๊บ โอเค ไป แล้วเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันนะครับทุกคน โอ้โห ทุกคนครับ ดีนะผมไม่ซื้อมาเยอะเนี่ย ดีนะผมไม่ซื้อมาเยอะนะครับ เพราะว่า Nether Crystal เนี่ยมันไม่ใช่ของฟาร์มนะครับ มันไม่ใช่ของฟาร์มทุกคน เกือบแล้วไหมล่ะ เกือบแล้วนะครับ เกือบเสียตังค์เป็นร้อย เกือบเสียเหรียญเป็นร้อยแล้วนะทุกคน แต่มันได้เพชรเยอะจริงนะทุกคนดูดิ เนี่ย ดู ได้เพชรเยอะมากครับ ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่ ซึ่งมันไม่ใช่ของฟาร์มนะครับ ถ้า จะฟาร์ม นะครับ ผมแนะนำเป็นนี่ดีกว่า เนี่ย stick ball ไอ้ stick bomb นะครับ ซึ่งราคาก็แรงอยู่ แรงเลยแหละนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีอะไรจะฟาร์มก็เข้า world มา มันจะเป็น world เปล่าๆใช่ปะมันจะเป็นเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ไอ้ดินที่มันเป็นรูปเพชรอะนะครับ รีบหาขุดมาฟาร์มเอาเพชรเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมันจะเกินเวลาสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ไอ้บาตอนมันเริ่มรวยแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันครับ